เต้าหมิงซื่อ รักใสๆหัวใจสี่ดวงกว่า 20 ปี หล่ออมตะ เจอรี่ F4 รักแรกสาวไทย ปรากฏตัวร่วมอีเวนต์ในไทย แฟนคลับรอเจอกรี๊ดห้างแตก แฟนคลับกรี๊ดต้อนรับกันสนั่น ทำเอาสยามพารากอนแทบแตก เมื่อพระเอกชื่อดังจากไต้หวัน เจอรี่ หยาน หรือเจอรี่ F4 ปรากฏตัวในงาน Tiffany and Company เปิดตัว flagship store ใหม่ล่าสุดณสยามพารากอน บรรยากาศในงานมีแฟนคลับมารอเจอแน่นพื้นที่จัดงานเจอรี่ ปรากฏตัวด้วยลุคคอนแบ็คขยี้ใจสุดๆ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดดังกระหึ่มต้อนรับ พระเอกคนดังทักทายและโปรยลักยิ้มมหาเสน่ห์ให้แฟนๆ ตลอดทาง FC ฟินสลบพูดเป็นเสียงเดียวกันกาลเวลาทำอาไม่ได้เลยจริงๆ หล่อเท่เหมือนเดิมเป๊ะ ซึ่งเจอรี่ถือว่าเป็นสามีคนแรกๆ ของสาวเอเชีย โดยแฟนคลับชาวไทยรู้จักกันดีจากซีรีส์ยอดฮิต F4 เวอร์ชันไต้หวัน Metro Garden รักใสๆหัวใจสี่ดวง เมื่อกว่า 20 ปีก่อนในบทบาท เต้าหมิงซื่อ รักแรกของสาวไทย เจอรี่มาในลุคสุดเท่ แต่คงความขี้เล่นตามสไตล์ โดยได้มีการโพสท่าให้สื่อมวลชนได้ถ่ายรูป และมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้เก็บภาพมาชม และนอกจากนี้เจอรี่ยังได้ประกบคู่กับ Tiffany and Co House Ambassador ของประเทศไทยอย่างวินเมธวินด้วย ทั้งนี้ภายในงานยังมีนักแสดงดัง อาทิฟอร์ดจิรัตพงษ์นินิตคุณ เชอรี่ เข็มอัปสรปอน นราวิทย์และแบม สราลี ซึ่งแต่ละคนก็มาในลุคที่เรียบโก้ สวยหล่อดูดีกันทุกคน